สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเลี้ยงวัวกันในเวลาเย็นย่ำนะคะ ใครที่อยากจะมาเลี้ยงวัวเป็นเพื่อนทนาย แล้วก็หลานสาวที่น่ารักก็มาเลี้ยงวัวด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเลี้ยงวัวกันที่ทุ่งนานะคะ ทุกคนค่ะ อองเชนมาทำอะไร มาเลี้ยงวัวไหม มาเลี้ยงวัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค เรามาเลี้ยงวัวด้วยกันสองคนเนาะ โอเค ไป นี่ก็คือวัวที่เราเลี้ยงนะคะ ดูเหมือนมันจะอาจจะไม่ค่อยสบายนิดหน่อย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเหมือนวัวมันจะเป็นไข้ค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศทุ่งนาของเรานะ ก็จะประมาณอย่างนี้เลยทุกคน เห็นไหม พระอาทิตย์กำลังตกดินเลยค่ะ
โอ้ น่ารัก รักมาก
น่ารักไหม
เออ
ลองจับมันดู ลองลูบมันดู ลูบมันดู นั่นแหละ ลูบเลย ลูบเลย เออ เห็นไหม มันจับได้อยู่ เห็นไหม
วันนี้มนทิรามาดูงัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาดูงัวแล้วก็เลี้ยงงัวด้วย
โอ้โห เอามันเป็นวิดีโอ
มัน
มนทิราเวลาง่วงขี้
พอแล้ว แค่นี้ก็สวยแล้ว เราถ่ายรูปวัวเยอะอยู่ อันนี้เป็นวัวของเรานะคะ มันอาจจะผอมหน่อย เพราะว่าช่วงนี้วัวของเราไม่ค่อยสบายนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ น่าสงสารน้องวัวเหมือนกัน เพราะว่าเมื่อวานนี้ หรือว่าวันก่อนไม่แน่ใจนะ น้องวัวเราได้ตายไปหนึ่งตัวนั่นเอง พอเราถ่ายรูปเสร็จวัวมาชุมนุมกันเลย ดูดิ ตัวนู้นด้วย เหมือนแบบ เอ้ย ตรงนี้มันที่ฉัน พวกเธอมาถ่ายรูปอะไรกัน วัวบอก ครัวใหญ่ของวัวนะทุกคนค่ะ นี่เป็นครอบครัววัวของเรา พอเราไปถ่ายรูปมันไม่กล้าเข้ามาเนาะ อองเชนเนาะ พอเราถ่ายรูปเสร็จมันเข้ามาเต็มเลย ครอบครัววัว
ใช่
คอก
วัว
คอก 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 คอก
ถ่ายรูปมันขี้เลย
ถ่ายแล้ว มันเดินไปเข้าคอก คอก คอก